วันนี้ จะนำพาอุบาสิกา สามท่าน เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะ อันนี้บ้านโยมแม่พร ที่เดินทางไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์สมบัตินี่แหละ ไป ปีที่สามแล้วเดินทางไปโดยกันกับแม่ลำไพแม่ลำพัก นี่ ชายเทวดาอยู่คู่กับหญิงเทวดานี่สามีของแม่พร
ไม่กลับไหม
อ่า นี่แม่พรก่อนจะไปไหนมาไหนไปปฏิบัติธรรมต้องกราบสามีก่อน หญิงเทวดาอยู่คู่กับชายเทวดานี่ ก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรม ผ่าน ห้างดูโฮม
ดูโฮม
ก็จะถึงสี่แยกกระสัง
หืม
เป็นสี่แยกตำบลกระสังนะครับ
สลาไหมแม่
ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไป
มันหนาว
อำเภอ ลำปลายมาศ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปจังหวัดสุรินทร์หรือว่าไปเขากระโดงครับ
ก็พากัน
ถ้าตรงไปจะไปจังหวัดบุรีรัมย์
ฉลองเสร็จก็
แล้วแล้วตากไอ้นั่น
ทางสี่แยกนี้
ตรง
ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไป
เอ็ดก็
บ้านหนองไผ่น้อยครับ
เที่ยวบ้านมึงเย็น
ถ้าเลี้ยวขวาจะไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์
จ้าแม่น้อย
ถึงสี่แยกอำเภอสตึกแล้ว
แม่น้อยแกแกมืดแล้วแหละ อืมแต่แกคลำรู้หมดนะสตางค์แบงค์ลอยแบงค์ให้แล้วแกไม่ลบบัญชีก็ทวงเอากับเขาอีกอ่ะก็ขีดขีดขีดออกก็มาลง
จอดปั๊มน้ำมันปตท.เติมน้ำมันเต็มถัง แล้วก็ให้อุบาสิกาทั้งสามไปเข้าห้องน้ำครับ ทำธุระภารกิจส่วนตัว อ่าก่อนที่จะเดินทาง สู่วัดประชาสังคมบ้านซาดต่อไป
ยัง เรามัวแต่พูด เออ ของพระอาจารย์
ถึงสี่แยกอำเภอชุมพลบุรีแล้วครับ เลี้ยวซ้ายจะไปบ้านซาดเลี้ยวขวาจะไปอำเภอชุมพลบุรี ถ้าตรงไปจะไป
ก็เหมือนไอ้หมามันรู้ความน่ะมัน
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัด
เวลา
ถึงแล้วครับ วัดบ้านซาด
อำนวยการเปิด
วัดประชาสังคมบ้านซาด ตำบลเมืองบัว
โบสถ์หลังเล็กๆ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
นี่ครับ ผมมาอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ของพระอาจารย์ของผมครับนี่ สีเขียว ยังไม่ได้มุงข้างบนนะผมก็เหมือนกันครับ ลมแรงมากครับวันนี้ครับ นี่ครับเดินทางมาถึงช่วงสี่โมงกว่าๆสี่โมงเช้า ฉันภัตตาหารเพลห้าโมงกว่าๆผมก็มากางกดอย่างนี้ครับใช้กดนะครับไม่ใช่ใช้เต็นท์ นี่ครับ ป่าไม้ที่นี่ร่มรื่นมากนะครับ วัดประชาสังคมบ้านซาดครับ นี่ครับ สามารถจัดงานปฏิบัติธรรมหรือว่างานปฏิบัติกรรมได้สบายนะครับ นี่ครับ สามารถจัดงานปฏิบัติกรรมพระคุณเจ้าอยู่ได้เป็นร้อยนะครับ นู่นครับ ยาวไปนู่นครับนู่นครับ ยาวไปนู่นครับนู่นครับ อยู่ตามตามกำแพงนี่ครับ ที่มีร่มไม้ครับนี่ครับ อยู่ได้เป็นร้อยนะครับ นี่ครับ พระคุณเจ้ามาสามารถมาอยู่ปฏิบัติกรรมได้เป็นร้อยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าปีนี้งานปฏิบัติธรรมเขาเขาตั้ง เออลานธรรมอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ มันก็เลยเข้ามาที่นี่เอาฟางปูครับ เข้ามาใต้ร่มไม้ครับ นี่ครับ ถูกหน้าหนาวพอดีครับ อากาศ อุณหภูมิ สิบสี่ องศา สิบห้า องศาครับ นี่ครับ มาที่นี่ผมเอายาสมุนไพรมาด้วยนะครับ นี่ครับกระติกน้ำร้อนต้มสมุนไพรครับ ขิง กระชาย ใบเตย ตะไคร้ มะกรูด แล้วก็อันนี้ไอยาแก้กระดูกนะครับ ส่วนอันนี้มะขามป้อมนะครับนี่มะขามป้อมครับ แล้วก็อังกาบหนู ฟ้าทลายโจร อ้อยดำครับนี่ อ้อยดำ ตะไคร้หอมก็มีนะครับ อยู่ด้านในนี่ครับ สมุนไพรครบเลยครับ มาที่นี่ครับ นี่ครับ น้ำร้อนนะครับ ช่วงเช้า นี่ครับ อากาศเย็นมากนะครับ สิบสี่ องศา สิบสาม องศา สิบห้า องศาครับ วัดประชาสังคม บ้านซาด ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับนี่ แม่ขาวอยู่ตรงนี้นะ นี่ศาลาธรรมสังเวช จริงๆตรงนี้จัดงานปฏิบัติธรรมเมื่อครั้งที่แล้วนะ ตอนช่วงเดือนต้นปีและเดือนมีนาคมต้นเดือนมีนาคม หนึ่งถึงห้า มีนาคมที่ผ่านมา แล้วเขาก็มาจัดปลายเดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง เออปลายเดือนพฤศจิกายนต้นเดือน ธันวาคมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ก็มาจัดลานธรรมตรงนี้ครับนี่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงห้า ธันวาคมนี้ครับ พรุ่งนี้ครับเริ่มครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปด สวนป่าอาจาริโย บูชา อาจารอาจาริยะบูชา กันตะศีลานุสรณ์ สถานที่ปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานวัดประชาสังคมบ้านซาดครับนี่ครับ นี่ครับ วัดประชาสังคมบ้านซาดนะครับนี่ สวนป่าอาจาริยบูชา กันตะศีลานุสรณ์ กันตะศีลากรก็คือฉายาของท่านนะครับ นี่ครับพระครูกันตะศีลากร อดีตเจ้าคณะอำเภอชุมพลบุรีครับ นี่ครับคือลานธรรมนะครับ ปีนี้เข้ามาจัดใน ในป่า อันนี้คือที่นั่งของพระคุณเจ้าหรือว่าอาสน์สงฆ์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของอุบาสกอุบาสิกา นี่ครับมีฟางมารองนะครับแล้วก็มีร่มไม้ครับ อันนี้คือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ อันนี้คือลานธรรมนะครับ อันนี้อาสน์สงฆ์ นี่ครับ เย็นดีนะครับอากาศเย็นด้วยอากาศหนาวช่วงเช้า ช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นมาหน่อย กลางเสริมนะครับ ไอ้สีเหลืองนี่คือ ไอ้ผ้า คลุมรถนะครับสีเหลืองเนี่ย นี่ แล้วก็อันนี้กางเต็นท์ให้พระอาจารย์ด้วย ทำหลังคาให้ท่าน อันนี้ของอุบาสกนี่อยู่ติดกันเนี่ย อุบาสกมาอยู่ใกล้กัน แล้วก็จะได้ทานน้ำสมุนไพรกับพระอาจารย์นี่แหละ นี่ สำหรับนักปฏิบัติธรรม
ตอนเข้ามาตอนที่เขาไปถวายไปทางนู้น
มืออาชีพ
ใส่พระโจ้
โอ้ย พอ
มาทางนี้ก็ตอนนั้นก็ถวาย
มันมันมันกินเลือดเลือดเนื้อเราเมื่อ มันอยู่
แม่พรแม่บุญสมก็บอกว่าถ่ายรูปไปให้ดูด้วย เขาคิดถึงเขามาไม่ได้เขาติดหลานตัวเล็กเขาว่าอย่างนั้น
เออ
เออว่าเรามาอยู่แบบไหนมาเป็นอย่างไร
มาอยู่แบบนี้เลยนะ
<laughs> ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะเขาพูดว่าอิจฉาคนได้มาปฏิบัติธรรมเด้แกว่าอย่างนี้แม่แม่บุญสมว่าอย่างนั้น
อิจฉา
เออ
เมื่อเช้านี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ยพรเนอะยพรอิจฉาคนมีตา
เออ
ว่าแม่พรมาด้วยนี้
ดี
ค่ำคืนนี้ก็มานั่งเอ่อทานน้ำสมุนไพรน้ำแรก เออน้ำแรกนี่แหละน้ำสมุนไพร
ก็เลยว่า ไอ้แม่พรมันก็เลยขอพูดกับแม่พรหน่อยว่างั้น
เออ เออนี่แหละที่กฎของพระอาจารย์สมบัตินี่แหละ
เมื่อเช้านี่
นี่น้ำสมุนไพรเอามาด้วย น้ำสมุนไพรจากบุรีรัมย์มา เออกำลังจะให้แม่ขาวไปพักผ่อน คืนนี้
เออ
ไฟสวยดีเด้
จมูกก็ไว้
คล้ายๆกับ
แหละ
งานวัดนั่นแหละ <laughs> งานมหรสพนี่ไฟสวยดีไฟนี้ก็ทำเองเด้ เออก็ทำเองนะไฟนี้
อ๋อเหรอคะนั่นน่ะ
เออพระอาจารย์ก็ทำเอง
สวยเด็
เออ
เออเหลืองชมพู
เขาให้แม่ขาวไปพักผ่อนแล้วนี่แหละที่มากับพระอาจารย์สมบัติสามท่าน อ่าแม่พรแม่ลำไพ แล้วก็แม่ลำพักนี่สามแม่ แม่ขาวมาจากบุรีรัมย์นู้นทางไปนางรองนู่น มาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ด้วย ที่นี่มี มหาเจดีย์อยู่นะครับนี่ครับคล้ายๆกับนครพนมนะครับ นี่ครับพระธาตุพนมคล้ายๆกันจำลองมาครับนี่ครับ ความสูงผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะครับนี่ครับ นี่ครับตามมือผมนี่ครับ นี่มีไฟแสงสีก็ทำเองนะครับนี่ พระอาจารย์ของผมเนี่ยท่านทำเองนี่ครับ ป่าปฏิบัติธรรม คือสุขที่แท้จริงครับนี่ครับ <laughs> นี่คือกฎผมนะครับ นี่ครับ มาอยู่ในป่านอนใต้ร่มไม้ เงียบดีนะครับ ได้ยินเสียงแมลงร้องครับ อันนี้เต็นท์ของพระอาจารย์ผมนะครับ แต่ยังไม่มีไฟ อ่า